ป๊าดเขาเอามาขายอีกแล้วเนี่ย
อืม
ที่เป็นเบอร์เป็นเบอร์เขาเฮ็ดจังซี่แล้วเพิ่นน่ะ
อืม
เนี่ย
มาแล้ว
Princess Diane เพิ่นก็จัดการแล้วเพิ่นเฮ็ดเป็นดอกเป๊าะแปะเป๊าะแปะ
ปอแปะปอแปะ
เพิ่น เออเพิ่นเก่งคือหยังเนี่ย
เรื่องบ่ถือเขาเจ้าเอาอันนั้นนะเฮ็ดใส่ปอแปะใส่หัว
<laughs> เพิ่นก็เปาะแปะเปาะแปะมันมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเลยเนาะ
จำเยอะจำเยอะนะ
เออซั่น
จำไปสี่
หนึ่งสองสามสี่เห็นบ่ป๊าดมีแต่เบอร์งามๆบ่ได้กินนำเขาดอก เฮ็ดบ่เป็น มันนั้นมาจอบเบิ่งนี่ล่ะ <laughs> นั่น professional <laughs> professional อยู่ตรงนี้เด้อ อันเนี้ยเพิ่นไปเก็บเห็ดเพิ่นก็สิได้เนี่ย
เออคนแก่เพชร
เนี่ยเออ
Professional เนี่ย
เออ เห็นเพิ่นอยู่ไสกะทักทายเพิ่นเด้อเฮ็ดเวียกหนักหนักเลยเนี่ย เออ เนี่ย หากินบ่เบียดเบียนไผไปเก็บเห็ดในป่า อืม โอเคเนาะเดี๋ยวมายามเพิ่นใหม่